สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาเรียนออนไลน์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองมาเรียนกับครูแหม่มนะคะ หัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้คือ วิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง หน่วยการเรียนเรื่องนี้ที่เราจะเรียนนะคะ ในเรื่องของมารยาทไทย การเดิน การยืน และการนั่งค่ะหน่วยการเรียนในเรื่องนี้นะคะ มารยาทไทย การเดิน การยืน และการนั่ง หัวข้อที่เราจะเรียนกันก็คือในในเรื่องของการเดิน การยืน การนั่ง นักเรียนเรามาดูกันนะคะว่ามารยาทไทยของการเดิน การยืน การนั่ง นักเรียนมีวิธีปฏิบัติอย่างไร มารยาทของการยืนข้อที่หนึ่งนะคะ การยืนต่อหน้าผู้ใหญ่ นักเรียนควรยืนตัวตรง สำรวม ก้มศีรษะเล็กน้อย แขนวางข้างลำตัว หรือมือประสานกัน ข้อที่สอง การยืนสนทนากับผู้ใหญ่ นักเรียนควรยืนตรง เท้าชิด ค้อมตัวเล็กน้อย มือประสานกันที่ระดับเอวข้อที่สาม ยืนสนทนากับเพื่อนหรือยืนเข้าแถวนะคะ นักเรียนควรยืนอย่างสำรวม ไม่ก่อความรำคาญหรือกีดขวางผู้อื่น และเข้าแถวตามลำดับก่อนหลัง ทีนี้เพื่อให้นักเรียนได้สนุกเพลิดเพลินกับการเรียนมากขึ้น ครูแหม่มมีคลิปการ์ตูนที่เสริมความรู้ในหน่วยนี้มาให้นักเรียนได้ชมกัน ไปชม YouTube กันเลย
มารยาทไทย การเดิน การยืน การนั่ง สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับ เรื่องราวของมารยาทไทยในการแสดงความเคารพ อย่างการไหว้ การกราบที่เราได้เรียนกันไปในครั้งที่แล้ว ยังจำกันได้อยู่หรือเปล่าครับ เราจะกลับไปทบทวนก่อนที่จะเริ่มบทเรียนใหม่ในวันนี้กันครับ ในการแสดงความเคารพของคนไทย จะแสดงทำความเคารพโดยการไหว้ ซึ่งแสดงถึงความมีมารยาทของคนไทยที่อ่อนน้อม และการเคารพผู้ใหญ่ครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีงาม ที่ทำให้เรามีวัฒนธรรมที่สวยงาม คนในสังคมก็อาศัยอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขครับ
เล่าสู่กันฟัง
น้องๆเคยพบคนที่ยืนขวางทางหรือนั่งด้วยท่าทางที่ไม่สำรวมบ้างหรือเปล่าครับ ถ้าน้องๆเคยพบ น้องๆรู้สึกยังไงบ้างครับ ลองช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะครับ เรามาเรียนเรื่องมารยาทไทยกันต่อจากครั้งที่แล้วกันนะครับ น้องๆรู้กันไหมครับ ว่าทำไมเราถึงต้องปฏิบัติตามมารยาทในการยืนด้วย ถ้าหากเรายืนไม่ดีหรือไม่มีมารยาท การยืนของเราอาจจะเป็นการรบกวนผู้อื่นได้ และยังดูไม่สำรวมอีกด้วย ดังนั้นเราจึงต้องมีมารยาทในการยืนมาเป็นแบบอย่างที่เหมาะสมให้เราปฏิบัติครับ
มารยาทไทยในการยืนนั้น หากยืนต่อหน้าผู้ใหญ่ เราควรจะยืนตัวตรง สำรวม เราอาจจะก้มศีรษะลงเล็กน้อย แขนแนบลำตัว มือประสานกัน ถือเป็นการยืนให้เกียรติผู้ใหญ่ค่ะ การยืนสนทนากับผู้ใหญ่ ให้ยืนตรง เท้าชิด ค้อมตัวเล็กน้อย มือประสานกันอยู่ที่ระดับเอว ไม่ควรยืนชิด หรือห่างผู้ใหญ่จนเกินไป หากเรายืนคุยกับเพื่อน ยืนเข้าแถว หรือยืนดูการแสดงต่างๆ เราควรที่จะยืนในลักษณะสำรวม ไม่ก่อความรำคาญ หรือกีดขวางผู้อื่น และก็ต้องเข้าแถวให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เรียงลำดับก่อนหลัง ไม่ควรแย่งกันยืน เช่น ไม่แซงแถวซื้ออาหาร ไม่เล่นกับเพื่อนในขณะที่ยืนเข้าแถว ไม่ยืนพูดคุยส่งเสียงดัง รบกวนผู้อื่น และการยืนที่เราไม่ควรทำอีกอย่างหนึ่ง คือการยืนใช้มือเท้าเอว หรือยืนหันหลังให้ผู้ใหญ่ เพราะถือว่าเป็นการไม่แสดงความเคารพผู้ใหญ่นะคะ
นอกจากจะมีมารยาทในการยืนแล้ว น้องๆก็ควรที่จะมีมารยาทในการเดินด้วยนะครับ เราเป็นคนไทยควรมีมารยาทในการเดินที่เป็นระเบียบเรียบร้อย และเกิดความปลอดภัยด้วย เช่น เมื่อเดินตามหลังผู้ใหญ่ ควรเดินเยื้องไปทางซ้ายของผู้ใหญ่ และควรเดินอยู่ในระยะที่ห่างกันพอสมควร เพื่อจะได้ไม่เดินชนผู้ใหญ่เมื่อท่านหยุดเดินกระทันหัน ถ้าเดินทางตามถนนควรเดินโดยไม่กีดขวางทางหรือก่อให้เกิดความรำคาญต่อผู้อื่น และปฏิบัติตามกฎจราจร ถ้าเดินในพิธีการต่างๆ เช่น เดินเวียนเทียน ควรเดินอย่างสำรวมไม่หยอกล้อหรือเล่นกัน ต่อมาเป็นมารยาทในการนั่งครับ ซึ่งมารยาทการนั่งก็มีระเบียบปฏิบัติเช่นเดียวกับการยืน การนั่งเราต้องนั่งสำรวม กิริยาให้ดูเรียบร้อย โดยถ้านั่งบนเก้าอี้ต่อหน้าผู้ใหญ่ เราก็จะต้องนั่งด้วยความเรียบร้อย ตัวตรง มือทั้งสองข้างวางบนหน้าขาครับ แต่ถ้าเรานั่งเก้าอี้โดยทั่วไป สนทนาอยู่กับเพื่อนหรือนั่งในที่ต่างๆ เราสามารถนั่งตามสบายได้ แต่ก็ไม่ควรนั่งโยกเก้าอี้ หรือนั่งในท่าที่ไม่สำรวมนะครับ ต่อมาถ้าเราต้องนั่งกับพื้นต่อหน้าผู้ใหญ่ น้องๆควรที่จะนั่งพับเพียบ คือการนั่งราบกับพื้น เก็บปลายเท้าให้เรียบร้อย ตัวตรง มือวางประสานกันไว้ที่ตัก ไม่ควรเอามือเท้าเอวหรือกอดอกนะครับ ท่านี้ปฏิบัติได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ถือเป็นท่าที่สำรวมและแสดงออกถึงการเคารพผู้ใหญ่ครับ หากเรานั่งสนทนากับเพื่อนหรือนั่งอยู่ตามลำพัง เราสามารถนั่งพับเพียบธรรมดา คือการนั่งพับเพียบวางมือไว้บนหน้าขาหรือเอามือเท้าพื้นก็ได้ครับ แล้วแต่สะดวก
เล่าสู่กันฟัง
หลังจากที่เราได้รู้วิธีการยืน การเดินและการนั่งอย่างถูกต้องแล้ว อยากทราบความคิดเห็นของน้องๆจังเลยครับ ว่าน้องๆคิดว่าการยืน การเดินและการนั่งอย่างถูกวิธี มีมารยาท มีประโยชน์ยังไงบ้างครับ การยืน การเดินและการนั่งที่ถูกต้อง มีมารยาทนั้นนอกจากจะทำให้เกิดความสวยงามแล้ว ยังแสดงถึงการมีวัฒนธรรมที่ดีงามของคนไทยด้วยนะครับ มีการเคารพ ให้เกียรติผู้ใหญ่ รู้จักกาลเทศะทำให้สามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข วันนี้ในช่วงเวลาพักกลางวันที่โรงอาหารของโรงเรียน เต้ย วันนี้เอากับข้าวอะไรมากินเหรอ วันนี้แม่เราทำข้าวผัดกุนเชียงมาให้ล่ะ แล้วเบิ้มล่ะ วันนี้มีไข่พะโล้ใส่ไข่ตั้งหลายใบ เดี๋ยวแบ่งกันกินนะ
ไข่พะโล้น่ากินจังเลย ของเราก็กินได้นะเพื่อนๆ วันนี้แม่เราทำไข่ตุ๋นกับผัดผักรวมมิตรมาให้
รีบกินกันเถอะ เราเห็นร้านป้าขนมหวานวันนี้น่ากินมากเลย ต้องรีบไปซื้อนะ ไม่งั้นคุณป้าขายหมดก่อนแน่ ได้สิ แต่เบิ้ม นายอย่านั่งโยกเก้าอี้สิ เดี๋ยวไปโดนคนอื่นเขา
ใช่ นั่งกินข้าวก็ต้องนั่งให้เรียบร้อย ถ้าโยกเก้าอี้ไปมา แล้วเก้าอี้ล้มเข้า ข้าวติดคอ จะทำอย่างไรกัน จำที่คุณครูสอนไม่ได้หรอ
เรานั่งเพลินไปหน่อย ขอโทษนะ เราจะนั่งให้เรียบร้อย
ไปต่อแถวกันเถอะ จะซื้ออะไรดีนะ
แต่คนข้างหน้ายืนไม่เป็นระเบียบเลย ดูสิ มีคนแซงคิวด้วย ทำไมไม่ยืนกันให้เรียบร้อยนะ อีกนานเลยกว่าพวกเราจะได้ซื้อขนม ยืนกันไม่เรียบร้อยขวางทางคนอื่นทำให้คนอื่นเดือดร้อนอีก ดีนะที่พวกเราเรียนเรื่องมารยาทไทยมาเราควรยืนให้เป็นระเบียบ
แต่ตอนกินข้าวยังนั่งโยกเก้าอี้อยู่เลยนะ
เราเข้าใจแล้วล่ะว่าถ้านั่งหรือไม่เรียบร้อยคนอื่นจะเดือดร้อนได้ เราสัญญาว่าจะไม่ทำอีก ดีมากเลยเบิ้ม นอกจากการที่ไม่ปฏิบัติตามมารยาทในการยืนและการนั่งจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนแล้วเราก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้จากการยืนและการนั่งที่ไม่เหมาะสมด้วยนะครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
ตอบคำถามกันได้หรือเปล่าครับน้องๆ ถ้าจำเรื่องมารยาทไทย การยืน การนั่งได้ น้องๆก็ต้องทำได้กันอย่างแน่นอน เรามาดูกันนะครับ ว่าข้อความที่ถูกต้องคือข้อความใดบ้าง ข้อความที่กล่าวถูกต้องคือ ข้อ สาม สี่ ห้า ครับ สาม ไม่ยืนต่อหน้าผู้ใหญ่ควรก้มศีรษะเล็กน้อย เป็นข้อความที่กล่าวถูกต้องเนื่องจากแสดงถึงความเคารพกับผู้ใหญ่ที่เรายืนอยู่ด้วยนะครับ ข้อ สี่ การนั่งที่ถูกต้องคือ การนั่งอย่างเรียบร้อย สำรวม เป็นข้อความที่กล่าวถูกต้อง เนื่องจากมารยาทการนั่งคือนั่งให้เรียบร้อยด้วยอาการที่สำรวมครับ ห้า นั่งพับเพียบมือวางไว้ที่ตักเมื่อนั่งต่อหน้าผู้ใหญ่ เป็นข้อความที่กล่าวถูกต้อง เนื่องจากหากเราต้องนั่งกับพื้นต่อหน้าผู้ใหญ่ เราต้องนั่งพับเพียบและวางมือประสานกันไว้ที่ตักเพื่อความสำรวมนะครับ ต่อมาเป็นข้อความที่กล่าวไม่ถูกต้องคือ ข้อ หนึ่ง และ สอง ครับ ข้อ หนึ่ง เมื่อเดินตามหลังผู้ใหญ่ควรเดินเยื้องไปทางด้านขวาของผู้ใหญ่ เป็นข้อความที่กล่าวไม่ถูกต้อง เมื่อเดินตามหลังผู้ใหญ่ควรเดินเยื้องไปทางด้านซ้ายของผู้ใหญ่ครับ และควรเดินให้อยู่ในระยะห่าง สอง เราสามารถยืนยังไงก็ได้โดยไม่ต้องคำนึงถึงผู้อื่น เป็นข้อความที่กล่าวไม่ถูกต้อง เนื่องจากเราต้องยืนอย่างมีมารยาท เรียบร้อย ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นด้วยนะครับ เรื่องราวมารยาทไทยที่เราได้เรียนกันในวันนี้ทั้งการนั่งและการยืน น้องๆอย่าลืมนำกลับไปปฏิบัติด้วยนะครับ วันนี้หมดเวลาลงแล้วล่ะครับ ในครั้งหน้าก็ยังคงเป็นเรื่องมารยาทไทยเช่นเดิม เป็นเรื่องของมารยาทการนอนและการทักทายครับ แล้วพบกันในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างคะนักเรียน หลังจากที่นักเรียนได้ดูคลิป YouTube แล้ว นักเรียนได้รับความรู้เพิ่มเติมไหมคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดกัน ครูแหม่มขอขอบคุณสำหรับที่มาของคลิปการสอนในชั่วโมงนี้ก่อนนะคะ ทีนี้ในท้ายชั่วโมง เราไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดท้ายชั่วโมงของครูแหม่มในชั่วโมงนี้นะคะ มีทั้งหมด สาม ข้อด้วยกันนะคะ ให้นักเรียนเขียนแบบฝึกหัดลงในสมุดนะคะ พร้อมคัดลายมือ และเขียนคำตอบให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่หนึ่ง มารยาทไทย การยืนต่อหน้าผู้ใหญ่ควรปฏิบัติตนอย่างไร ข้อที่สอง มารยาทไทย การยืนสนทนากับผู้ใหญ่ควรปฏิบัติตนอย่างไร และข้อสุดท้ายข้อที่สามนะคะ สำหรับท้ายชั่วโมงนี้ มารยาทไทย การยืนสนทนากับเพื่อนหรือยืนเข้าแถว ควรปฏิบัติตนอย่างไร ในแบบฝึกหัดท้ายชั่วโมงของครูแหม่มชั่วโมงนี้นะคะ ก็มีทั้งหมดด้วยกัน สาม ข้อด้วยกัน วันนี้ขอให้นักเรียนตั้งใจทำการบ้านนะคะ แล้วชั่วโมงหน้ามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ